สวัสดีค่ะ
เออเห็นไหมล่ะ
คุณพ่อที่สาววายแบบว่
สวัสดีค่ะ
เออ
าชื่นชอบ
โอเคนี่เลยเป็นคุณพ่อที่เรียกได้ว่าเป็นคุณพ่อที่เข้าใจเข้าอก
ใช
เข้าอก่เข้าใจ
เข้าใจ
<laughs>
เข้าใจ
มันดึกไง
อ๋อ
เป็นคุณพ่อที่เข้าอกเข้าใจเป็นอย่างดีนะคะสำหรับพ่ีๆ
คะ ขอเสียงกรี๊ด
ความรักของเราในวันนี้คุณขวัญรินเชิญทางนี้ค่ะคุณขวัญรินเชิญทางนี้ทุกคนเชิญทางนี้นะคะอุ๊ย คนนี้ไม่ให้มานะคะคนนี้ไม่ให้มานะคะทำลายแพ็กเกจคน
โอ๊ย คนนี้ไม่ให้มานะคะ
อยู่แต่ในแชทนะลูกหนูต้องอยู่แต่ในแชทนะคะ มาหน่อยมาหน่อย
มาเลยมาก่อนมาก่อนค่ะ
เราต้องไม่อินจนเกินไปเนาะต้องไม่อินจน่เกินไป
ใช
ได้เลยคร
ฝากทุกัคนขยับฝั่งนู้นดู
บ ได้เลยครับได้เลยครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวพี่อิมพี่อิมไปฝั่งนู้นอยู่กับพี่ชี
ครับผม
แบ่งชายหญิงอะ <laughs> อันนี้เป็นหญิงได้อยู่เพราะพี่บอลลูนของเราเป็นหญิงได้อยู่นะคะ
ครับผม
โอเคฉะนั้นมาเดี๋ยวเรามาแบบให้ทุกคนแนะนำตัวกันก่อนเลยเริ่มจากคุณพ่อ MVP ของเราได้เลยค่ะ
คุณพ่อวันนี้เสียงแหบนิดนึงนะคะโอเค
ก็สวัสดีครับปราบนะครับ
คุณพ่อคะมีแต่คนชื่นชอบใน character ของคุณพ่อนะคะไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าช่วยลูกสาวตามหา สามีหรือว่าจะเป็นการแบบว่าเข้าอกเข้าใจในการไปไล่เยจีออกนี่มันถูกต้องเลยนะคะคุณพ่อทำถูกแล้วนะคะ
จริงๆไม่ใช่แค่ช่วยตามหา
เออ
ช่วยจัดให้
อ่า
จัดให้ตั้งแต่แรกครับ
เออ <laughs> เรียกว่าเป็นแบบพ่อเสิร์ฟพ่อเสิร์ฟใช่ไหมคะโอเคอ่ะต่อไปเลยค่ะทางฝั่งนู้นค่ะคุณคีรีของเรา
ครับ
สวัสดีครับผมชื่อฮิมครับ
หล่อเหล่านะคะ สรุปสุดท้ายเป็นยังไงคะเรื่องเราความรักชีวิตคู่ของเรากับคุณนัตตี้
ก็ไปสร้างครอบครัวใหม่ที่นั่นครับ
เฮ้
เขามีความรักแล้วเราก็ต้องมีความรักของเราบ้าง
ยนี่เลย โอเคเธอทำถูกแล้วเขาจะได้รักกันเนาะ <laughs> อ่ะอีกหนึ่ง MVP ของเรื่องนี้คุณขวัญรินจ้ะยังไงจ๊ะ
สวัสดีค่ะเปียโนนะคะ
เออถ้าไม่มีคุณขวัญรินคุณรินก็จะไปหาน้องเข็มไม่ได้ ยังไงล่ะยังไงล่ะ
สรุปหนูผิดใช่ไหมคะเนี่ย
เธอถูกเธอทำเอาเธอทำดีแล้วค่ะเธอทำดีแล้วใช่
ทำดีแล้ว หนูไม่น่าหรือหนูไม่น่าบอก
เฮ้ย เอาเก็บ
เรื่องมันจะพลิกไหมคะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้อะสิเธอแล้วถ้าเขาไม่บอกเธอทำยังไง
คือ ทัวร์ลงที่หนู
<laughs>
ทัวร์ลงที่หนู
เออพี่จูนสมมติเรื่องมันกลับตาลปัตรไปเขาไม่บอกเราเลยทำยังไงคะ
มันก็ต้องหาวิธีกันต่อไปค่ะ
ดูทรงพี่จูนอาจจะใช้กำลังหลังจากที่คุณพ่อไปแล้วอย่างนี้เหรอ
<laughs> เออ
ใช่
อ่า
ก็อาจจะมีเรื่องสองเรื่องสามให้เขาไปตามก็ได้นะคะ
อุ๊ย อย่านะคะเดี๋ยวเกิดเอ้ยเดี๋ยวมีอะไร spoil เดี๋ยวว่ากันนะคะโอเคเอามาต่อเลยค่ะคนนี้เป็นหญิงสาวที่น่าหมั่นไส้สุดในออฟฟิศค่ะมาเลยค่ะลูกชื่ออะไรคะ
อ่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs>
ชื่อจอยนะคะ
เอออ่ะน้องจอยเป็นยังไงบ้างกับการรับบทเป็นแบบจีพี่โซเชื่อว่าหนูต้องแบบไม่อยากทำร้ายเขาขนาดนั้น
จริงๆก็ไม่อยากเนอะ
<laughs>
แต่
เออ character มันสั่ง
จัดหนักจัดเต็มมาก
นอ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 เออ
ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะ
โอเคเอามาต่อที่พระพายบ้าง
ค่ะ สวัสดีค่ะนัตตี้นะคะ รับบทเป็นพระพายค่ะ
อ่า เป็นยังไงคะตอนแรกหลายๆคนก็แบบแอบโกรธหนูหลังๆเริ่มสงสารแล้วเออ
อย่าโกรธเขานะ
น่ารักโกรธไหมคะโกรธพระพายไหมคะ ไม่โกรธเพราะว่าเดี๋ยวเขาไปแชทคนเดียวเออก็ไปตั้งห้องแชทคนเดียวเหมือนที่คุณลินเขาทำเหมือนกันนะ โอเคเอามาต่อที่คู่นี้เออไอ้เจ้าความรักยังไงล่ะ
สวัสดีค่ะ ปลายค่ะ รับบทเป็นพี่เจค่ะ
เออ เธอเสียงเหมือนพี่เจในเรื่องเลยจริงๆด้วยอ่ะ
ตัวแทนเป็นพี่เจค่ะ
เออ
ตลกมากเมื่อกี้เจอพี่ๆบอกว่าไม่เหมือนพี่เจเลยอะ
ยังไง ไม่เหมือนพี่เจเออพี่เจเขาจะเป็นยังไงในเรื่อง
ในเรื่องอาจจะเป็นเพราะว่าทรงผมหรือเปล่าเลยแบบหน้าตาไม่เหมือนในเรื่องเท่าไหร่
อ่าหรือว่าเพราะว่าเราสวยขึ้นค่ะอาจจะเป็นไปได้
อาจจะเป็นไปได้
เอ้ยอ่าชายหนุ่มคนสุดท้ายของเรา
ครับ สวัสดีครับ คริสนะครับ รับบทบอลลูนครับ
อ่า อุ้ยคู่นี้มีคนเชียร์ด้วยเหรอคะมีคนเชียร์ไหมคะ อ่า เอ๊ะหรือว่าเออเอ๊ะหรือว่ามันจะมีเรื่องภาคต่ออ่า
ภาคเก่งมาก
อ้าวเราไม่รู้เป็นคนโยน
เราไม่เว้นให้ inter fan เขาแปลเลยเหรอ
อ๋อเออว่ะ <laughs>
เห็นไหมเห็นแม่ม่วนกันอยู่
เธอเขาน่าจะลืมไปแล้วแต่ต้น เออ
โอเค
นะคะโอเคอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบนักแสดงในซีรีส์ของเรานะคะฉะนั้นให้พี่ชีวิตพูดอะไรสักเล็กน้อยดีกว่าสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
Okay, gonna let the director say something to the fans first.
ชอบมากเลยอ่ะเออ
ได้ไหม
โอเคค่ะ ก็ขอเป็นตัวแทนนะคะของ ทีมนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะ รวมไปถึงแพลตฟอร์ม รวมไปถึงลูกค้าหรือว่า ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในโปรเจกต์นี้นะคะ ก็ จริงๆโปรเจกต์นี้ก็ถูก ตั้งขึ้นจากการที่เริ่มคุยกับ Enjoy June มาก่อนน้องน่าจะคิดว่าอาจจะเป็นคำพูดที่มันแบบดูเล่นๆก็ตามแต่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็ได้บอกทีมนะคะ ก็มีทีมหลังบ้านค่ะ คือทีม PDF นะคะ ก็ได้คิดค้นเรื่องนี้ขอบคุณคุณอันด้วยนะคะ ที่ เขียนนิยายดีๆแบบนี้แล้วก็ มอบโอกาสให้กับทาง Copy A นะคะ เสร็จปุ๊บ เราก็เลย ไปคุยกับทาง VTV ค่ะ เนาะพอไปคุยกับ VTV แล้วเราก็ได้รับความเมตตาจาก VTV เสร็จปุ๊บ เราก็โทรหาพี่ก๊อฟ Conversation ว่า ฉันทำสำเร็จแล้ว ฉันได้ให้ Enjoy June มาเล่นได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งที่น่ารักสำหรับน้องมาก ๆ คือ ทั้งสองคนพูดว่าถ้าเป็นพี่ชีกำกับ รับเล่นเลย แล้วก็ การเดินทางมันก็ ขอบคุณนักแสดงทุกคนมาก ๆ นะคะ แบบ ทุกตัวละครเป็นสีสันสำหรับซีรีส์เรื่องนี้มาก ๆ ถ้าขาดตัวละครใดตัวละครหนึ่งไปก็คงไม่ได้สมบูรณ์แบบขนาดนี้ เสร็จปุ๊บ เราก็เดินทางไป แล้วก็วันนั้นเราก็ได้เปิดตัว น้องๆ เราก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ อยู่กับเราตั้งแต่วันแรก จนวันนี้ครอบครัวของเราใหญ่ขึ้นมากๆ เราก็ต้องขอบคุณทางคามาดด้วยที่ เข้าไปแล้วก็welcome มากๆ แล้วก็ขอบคุณทาง ลูกค้าหลาย ๆ เจ้าที่support น้อง ๆ มาโดยตลอด แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้มันถูกสร้างจากความรักค่ะ แล้วก็วันนี้ขอบคุณที่ทุกคนมอบความรักกลับคืนมา พี่ชียังพูดเหมือนเดิมนะคะ วันไหนถ้ามีโอกาส ก็จะมอบความรักคืนเหมือนกัน อะไรที่ทำให้กับทุกคนมีความสุขได้ก็จะทำอย่างเต็มที่ ก็ขอฝากนักแสดงทุกคนEnjoy June แล้วก็พี่ๆตรงนี้นะคะ support พวกเขาไปตลอด เราไม่รู้ว่า หลังจากนี้เส้นทางของเราจะเป็นยังไงกันบ้างอะไรอย่างนี้ก็ support พวกเขาต่อไปขอเสียงปรบมือให้กับทุกภาคส่วนได้ไหมคะ
เยี่ยมมากนะคะ เชื่อว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมายเลย ฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตภาพนี้เป็นการแบบถ่ายภาพร่วมกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจัดเรียงใหม่สักครู่